มีคนที่เขาแบบมาปรึกษาหรืออะไรเงี้ยตอนเด็กๆอ่ะตอนนี้เราเข้าใจแล้วสิ่งที่เราทำตอนนั้นอ่ะมันคือซิมพัตตี้เรามีใจอยากจะช่วยเขานั่นแหละแต่เราออกับเขาหมดเลยนะเขาเล่ามาเนี่ยมันมีเรื่องที่แบบมันน่าโมโหมากเลยอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับ
เราก็โมโหไปกับเขาด้วยทำนี้กับเธอได้ยังไง
อ่า
เรามีอารมณ์ร่วมตรงนั้นไปพอเรามานึกย้อนแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะลึกๆแล้วอ่ะเราอ่ะอยากได้รับการยอมรับจากคนที่มาคุยกับเราอ่ะ
อ่าอันนี้เก่งมากเลยรู้ได้ยังไงอ่ะ
รู้ตอนโตเนี่ยนะว่าคือสิ่งที่ทำอย่างนั้นนะตอนนั้นก็หาคำตอบไม่ได้หรอกแต่มันเป็นความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราอยากให้มีคนมารักเราถ้าเกิดยิ่งสมมติว่าเราไม่ได้รู้สึกมั่นคงในตัวเองความรักเรามันไม่เต็มเลยอะแต่เราอะมีคนมาคุยอะเราจะรู้สึกว่าเรามีตัวตนขึ้นมา
อืม อืม
มีคนเห็นความสำคัญของเราก่อนวัยรุ่นเด็กๆมันจะมีเรื่องอะไรมันก็จะมีเรื่องแฟนมั่งเรื่องเพื่อนที่เขานินทาหรืออะไรกันบ้างโอ้เราก็มีอารมณ์ร่วมไปกับเขาเพื่อนนะกับเราคนที่ปรึกษาเรานะเขาก็มาบอกกับเราว่าอุ้ยดีจังเลยแบบ
อืม
เขาอยากคุยกับใครไม่มีใครเข้าใจเขาเหมือนเรา
อ
ไม่มีใครเห็นืใจเขาเหมือนเรา
ม อ
ตอนืนั้นเรารู้สึกเราพราวมากเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีประโยชน์อะเรารู้สึกว่าเราเป็นที่รักของเพื่อนรู้สึกแบบดีมากจากที่ไม่เคยได้รับอย่างเงี้ยมันโหยหามันจะมีบางทีที่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆก็จะมีหลายคนที่รู้สึกว่าชอบมาหาเรา
ม อ๋อ อ๋อ โอ้โห ครับ อ๋อ
มาปรึกษามาคุยมาระบายเราถึงได้เข้าใจตอนนี้แหละว่า
มาระบายกับเรา ครับ
เราก็ไปเผลอตัดสินคนอื่นตอนนี้สิ่งที่พงคุยมาทั้งหมดไม่ว่าจะเรื่อง
อ๋อ
empathy sympathy การไม่ตัดสินคนอื่น
อืมอืมอืม
การที่เราคาดหวังกับคนอื่นมันรวมอยู่แบบนี้ทั้งหมดนั่นแหละ
อืม อืม
มันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้จักบุคคลที่สามเลยนะ
อ่า
เราฟังความข้างเดียว
อืม
แต่ว่าคนนี้คนที่ปรึกษาเป็นเพื่อนเรา
อืม
เราเห็นใจเขามากเลยเขาร้องไห้เขาเจ็บช้ำน้ำใจมาเรารู้สึกว่าทางนู้นทำไม่ถูกเราก็ซิมพัตตี้กับเขาไปเต็มที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากเจอบุคคลที่สามด้วยกลายเป็นเราไม่ชอบเขาไปด้วย
อืม อ๋อ อ่า
เสร็จแล้วเนี่ยพอเวลามันผ่านไปหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ว่าความเป็นจริงมันกลับมา เราจะเห็นว่าอ้าวสิ่งที่เพื่อนเราเล่าเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ๋อ
100% มันเลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
อ่า
นี่คือการตัดสินคนอื่นสองคือฟังความข้างเดียวพอฟังความข้างเดียวแล้วเราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเราเราไม่โกหกแต่เราเด็กไงพอเพื่อนไม่มีที่พึ่งแล้วมาอย่างเงี้ยเราก็มันก็รู้สึกดีใช่ไหมเหมือนมีคนมาแล้วก็มาบอกกับเราว่า เอ้ยคุยกับเราแล้วสบายใจไม่มีใครเข้าใจเขาเท่าเราแล้วหรืออะไรเงี้ย
อืม อืม
เรารู้สึกดีจริงๆนะตอนนี้เราถึงประสบการณ์เราอ่ะมันจะสอนเราว่าเราไม่ควรใส่เต็ม 100% อย่างนี้นะแล้วเราไม่รู้จักอีกฝั่งหนึ่งเลย
อ่า ใช่
ฉะนั้นน่ะเราจะต้องฟังกลางๆจริงๆแล้วเราต้อง พอดีพอดี
ไอ้ยะใช่
มันจะมีบางทีที่พอเขาถามว่าแล้วคิดว่าไงเขาควรทำยังไงประสบการณ์เราก็น้อยแต่เรารู้แล้วว่าเราจะไม่เข้าข้างใครเลยอะเพราะเราไม่รู้แต่เราให้คำตอบปันหน้า1
อืม
2 3แบบนั้นไม่ได้การที่เราบอกกับเขาว่า เอ้ยเราเธอลองไปคิดดูก่อนไหมคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนไงเราให้คำตอบไม่ได้เขาโกรธเรานะ
อืม
อันนี้มันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งโกรธเราตรงที่ทำไมเราถึงไม่ช่วยเขา
อื
ไม่ช่วยคือหาคำตอบหาปลายทางให้เขาว่าเขาจะต้องทำยังไงแต่ตอนหลังเรารู้สึกว่าประสบการณ์เราสอนแล้วว่าการที่เราไปซิมพัตตี้เขาแล้วเข้าข้างเขามากๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลดีกับเขาหรอก
ม อืม
มันจะมีทั้งสองแบบนะบางทีแบบให้คำตอบไปแล้วมันผิด
อืม
เขาก็จะกลับมาว่าเราอยู่ดีไม่ว่าจะทางไหนอะยังไงเราก็คือคนนอกเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าตามที่พงสอนแนะนำให้คำปรึกษาให้ตัวเรามองเห็นความแตกต่างระหว่าง sympathy กับ empathy อย่างเงี้ยมันจะดีกับเรามากนั่นหมายความว่าคือเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราแบบช่วยเขาได้เท่านี้ ถ้าเขาจะโกรธเราอะไรเงี้ยเราก็ห้ามเขาไม่ได้เพราะอันนั้นน่ะมันคือความคาดหวังของเขา
ใช่ ใช่
ซึ่งเราเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะเขาโตขึ้นหน่อยเขากลับมามองเขาก็จะรู้สึกเหมือนกันว่าไม่ควรทำแบบนั้นกับเรา
ถ้าคนจะโกรธ ออกรูปไหนก็โกรธได้
ใช่
ให้คำแนะนำไปผิดก็โกรธ
ใช่
ไม่ให้คำแนะนำก็โกรธเพราะลึกๆแล้วอ่ะเขาก็ต้องการอยากมีใครสักคนที่เข้าข้างเขา
ใช่
ไม่ได้เข้าใจ
ใช่
อาจจะต้องการคนเข้าข้าง
ใช่
คือผมนึกถึงคำหนึ่งถ้าเราเอมพัตตี้ดีอ่ะวิธีการจะมาเองเพราะถ้าเราเอมพัตตี้อ่ะใจเราจะใส
อืม
เราจะไม่ดำดิ่งไปกับเขา
อืม
เสร็จแล้วอ่ะวิธีการเราไม่ต้องเค้นมันนึกออกมาเองว่าแค่ไหนมันพอดีคำว่า empathy ก็คือความพอดีนั่นแหละ ที่มันจะอยู่ในระดับที่แบบเขาสัมผัสได้ว่าเราฟัง
อืม
เราอยู่เป็นเพื่อนเขา
อืม
แต่ทางออกทั้งหมดอ่ะมันจะต้องเกิดจากตัวเขา
อืม
ที่เรามองเห็นไปด้วยกันเวลาคุยกับใครเนี่ยมันไม่สำคัญหรอกว่า คนที่ให้คำปรึกษาน่ะเห็นทางออกไหมแต่มันสำคัญตรงนี้ว่าคนที่เขาคุยด้วยเขาเห็นตัวเองไหม
อืม อืม
เราเห็นเขาไม่สำคัญว่าเขาเห็นตัวเองหรือเปล่า
อืม
อันนึงที่มุกแบบสะท้อนมาแบบดีมากเลยลึกซึ้งมากคือบอกว่า ตอนนั้นน่ะ เข้าข้างเขาอะเพราะต้องการความรักและการยอมรับเขาเรียกว่ามันเป็นแรงปรารถนาลึกๆภาษาอังกฤษเรียก yearning yearning คือลึกๆอะเราเกือบทั้งหมดอะเราต้องการแล้วมันจะออกมาในรูปแบบที่เราจะทำอะไรที่มันมีคุณค่าทำอะไรที่เราคิดว่ามันดี
อืม
Here now ตรงนั้นน่ะเรามีความปรารถนาที่ดีที่สุดแล้วว่าเราจะช่วยเขา Here now คือตรงนั้น
พูดไม่ได้เลยเสียงสั่น
<laughs>
<laughs> เปล่าไม่มีอะไรแค่รู้สึกดีจริงๆนะตอนนั้นนะ เราไม่มีใครอะไรเงี้ยพอมีใครแบบ มาคิดว่าเรามีประโยชน์กับเขาอะ
อืม
เรารู้สึกดีเฉยๆ
ซึ่งมันก็ดีจริงๆสิ่งที่มุกพยายามทำตรงนั้นรู้สึกไงกับตัวเองตอนนั้นบ้างอะ
ก็ภูมิใจในตัวเองนะรู้สึกดีว่าแบบมีคนมาคุยกับเราแล้วก็สบายใจประมาณ
มุกก็มีความเป็นแบบนั้นแหละมีความที่แบบใครอยากจะมาคุยมีใครอยากจะมาระบายมุกเป็นที่พึ่งของเพื่อนๆแล้วก็เป็นที่พึ่งของพงของน้องๆมันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องมีทางออกอะไรที่มากมายแค่ได้คุยกับใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกไว้วางใจอ่ะ
Empathy กับ sympathy อย่างเงี้ยเช่นถ้าเกิดคนจะจมน้ำอย่างตัวอย่างที่พงยกตัวอย่างไปเนี่ย
อืม
ถ้า empathy ก็คือว่าเราเข้าไปช่วยจากด้านหลังเราก็พากันขึ้นฝั่งไปได้ทั้งคู่
ใช่
แต่ถ้าเกิด sympathy เราอาจจะเรามีใจที่ดีกับเขาอยากจะช่วยแต่เราช่วยไม่เป็นอะไรเงี้ยมันอาจจะพากันจมไปทั้งคู่
ใช่ ใช่
นั้นน่ะมันจะเป็นลิงก์กับหนึ่งอัวสองลื้อไหมตรงที่ถ้าหนึ่งอัวตามความเข้าใจมุกว่าถ้าเรามีความเข้าใจตัวเองก่อนแล้วเราก็สามารถช่วยคนอื่นได้แต่ถ้าเกิดเป็นซิมพัตตี้อย่างเงี้ยคือเรามีใจอยากจะช่วยเขาอะแต่เราก็ยังไม่พร้อมอะแล้วเราก็ไปช่วยเขาอะ
อืม อืม
คือมันอาจจะดำดิ่งไปทั้งคู่รวมทั้งตัวเราเองด้วยหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่คำว่าความพร้อมไม่พร้อมอ่ะสมมติว่าเราโกรธร่วมเกลียดร่วมโมโหร่วมหรือว่าเศร้าร่วมไปกับคนที่เราคุยด้วยแปลว่าใจเรายังไม่มั่นคง แปลว่าเรายังไม่พร้อมหนึ่งอัวเนี่ยตัวอัวเนี่ยยังไม่พร้อม นั้นถ้าอัวไม่พร้อมมันจะช่วยลื้อไม่ได้มันจะจมน้ำไปด้วยกันทั้งคู่มันจะดำดิ่งไปด้วยกันทั้งคู่ แล้วถ้าเป็นตอนเนี้ยมุกจะทำไงที่มันไม่ให้มันซิมพัตตี้
มุกจะฟังเขาอย่างเดียว
อืม
คือมุกฟังเขาเป็นหลักก่อนเลยคือมุกต้องมองแบบคนนอกอะตั้งแต่แบบอย่างนั้นจนถึงตอนเนี้ยคือมุกไม่เคยคุยกับใคร
อ่า
นอกจากกับพง
ขอบคุณนะ
ใช่พงก็เป็นกระจกสะท้อนมาให้มุกแบบหลายอย่างเนี้ยมุกก็เรียนรู้จากพงอะ
อืมอืม อืม อืม
วิธีการที่พงถามมุกให้มุกเห็นสะท้อนตัวมุกเองว่าเป็นยังไงที่มันเกาะอยู่อะมันก็กระเทาะออกเรื่อยๆแล้วเราก็เรียนรู้จากประสบการณ์นั้นนะตอนนี้ถ้ามีคนมาคุยกับมุกมุกจะรับฟังเขาด้วยความตั้งใจและเต็มใจที่จะฟังนานเท่าไหร่ก็ได้ที่เขาอยากคุยแต่เราจะฟังให้มากขึ้นโดยที่เราจะยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นออกไปก่อนฟังเรื่องจบแล้วอะไรเงี้ยมุกคงจะถามกับเขาในคำถามที่เขาถามเราถ้าเกิดเขาถามเรามาไงเราก็อาจจะถามเขากลับไปอย่างคิดว่าการที่ใช้คำถามของเขาอะถามกับเขาเอง
อืม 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 อืม
เขาก็เหมือนจะได้รีเพย์ตัวเอง
อ่าใช่
พอรีเพย์ตัวเองเขาก็จะคิดได้ค่อยๆคิดได้ถึงเขายังไม่ได้คำตอบตอนนี้เราก็ไม่ต้องเร่งให้เขาตอบตอนนี้
ใช่ อันเนี้ยสำคัญประสบการณ์เนี่ย บางครั้งเราไม่รู้หรอกว่าเราควรจะทำยังไงต่อเมื่อเราต้องผ่านจุดตรงนั้นมาแล้วอะดังนั้นประสบการณ์ตรงนั้นเป็นครู แล้วตอนนี้เราได้มาเห็นตัวเองแบบนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องยากนะมันต้องซื่อสัตย์กับตัวเองขนาดไหนอะถึงจะยอมรับได้ว่า yearning เราแปลงปรารถนาลึกๆเราคืออะไรอย่างเงี้ยพงก็ไม่ได้เป็นคนบอกมุกเป็นคนที่ค้นเจอเองพงรู้สึกว่าเรื่องนี้ยากความกล้าหาญความซื่อสัตย์ตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ผู้คนสัมผัสได้ใสๆแล้วใครๆก็อยากมาคุย จับมาหน่อย